ทั้งพ่อแม่ก็ฟังเพลิน ว่ายามจะนอนจะรับให้เจ้าภาพนายพงศกรนายเรืองชัยนี่จงเจริญ ได้จัดมาให้จนพอมาฟังเพราะฟังพริ้ง ขอบคุณค่ะ ลูกสาวลูกหนุ่มมาอุ้มมาโอบทำไมเคารพจะมาไอ้วันนี้เจ้าภาพก็หาไม่มีชัยนางมาอ่างมาอิง นางมาอ่างมาอิงหมอเพลงชายยิ่งไม่ได้มาเองตัวแมวมาเอามาว่าเพลง มาเอ๋ยพระของคอก็ให้ครั้งมีเหตุมีลางให้ขี้คลายว่าทั้งพยัน อันตรายให้ยาคอยปัดให้คลาดให้เคลว ก้าวเพลงเจ้าภาพอย่าโมชอบฟังหลายวันนี้แมวเมามาว่าให้ เจ้าภาพฟังแล้ววิญญาณอย่าโมอยู่ไหนให้เหาะไว้ลอยลม มาชมมาฟัง
เสียงดีไหม ถูกใจ สงสัยได้รางวัลพี่
เลย
มีเพลงโคราชอย่างเดียวที่ว่าไม่มีดนตรีก็ว่าได้
ใช่
เราให้คนฟังจนสว่างจนแจ้งคาตานะ
อันนี้เองจะบ่มเป็นใบแดงไหมเนี่ย
เดี๋ยวก็มีเดี๋ยวก็มี
ไปแล้ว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 
ตอนนี้เขาดูความประพฤติอยู่
ความประพฤติเราเนี่ย
เอาสักก่อนสองก่อนอาจจะได้แบ่งแดง
ได้ไหมได้ไหม ได้ค่ะ
อ๋อเดี๋ยวอีกสักครู่ก่อน
ได้ ได้ค่ะ
ก็ไม่ต้องห่วงดอกก็ยังว่าวันนี้ตบท้ายโดยเทศมหาชาติ
พี่ชายพี่สาวเนาะแล้วก็เจ้าพ่อนาคชื่ออะไรนะ
พ่อนาค
นาคปีเตอร์กับนาคโจใช่ไหม
เอาชื่อเล่น
ใช่ไหมคะ อ๋อค่ะอยากเห็นพ่อนาคจังเลยเนาะ
ลองเรียกหาดู
ว่ามันไม่แม่นได้ชากา ดอกเนอได้ยุนเหมือนยังผ่าเอ่ยขนุน น้องหน้าพี่น้องเอ้ยได้ยวง มาเลยพี่โอ้ย
บอกแล้วไหมล่ะ
เดี๋ยวก่อนเด้อ ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะแม่ค่ะ
ตอนนี้ใบแดงมาแล้วต่อไปกับใบแบงใบม่วง เริ่มใบม่วง
อีนางแมวหมาวเป็นลูกสาวท่านหนองพรวงทั้งปู่ย่าตายายก็ยอมจ้าได้ยิน
จ้า จ้า อาจ้า ยืมมือถือพ่อหน่อย
มันยอมดียอมชั่วคนละตัวคนละตนแต่ขึ้นตาลคนละตนเสียนยังตำคนละตีน ตำคนละตีนละโดดละเต้นเหมือนยังไทยเคยเล่น
ให้พ่อล็อกอินให้ด้วย ให้พ่อสแกนนิ้ว
ละตองว่าเพลงโอประจำเอื้อนมาอีกแล้วขอบคุณค่ะพ่อค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อ๋อเขาลืม
โปรดจงรู้ว่ามี
เขาได้สแกนได้ เขาลืมว่าเขาสแกนได้
อยู่ตรงนี้อีกคน ให้รางวัลไม่ครบคนขอให้หำโตนข้างเดียว <laughs> ขอบคุณนะขอบคุณไม่โตนแล้วแหละ
ว่าเพลงโอประจำเอื้อน